นี่คือหยกเขียวจักรพรรดินะครับ เขียวมากนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนี่จะเป็น green apple นะครับ สีเขียวแบบ green apple อีกก้อนก็ green apple นะครับ แล้วเพื่อนๆดูผิวด้านซ้ายที่มีรอยบุ๋มเว้าเห็นไหม เป็นรอยของอุกกาบาตจากนอกโลกนะครับ นี่คืออุกกาบาตหยกนั่นเองนะครับ อันนั้นก็คือที่ส่องไฟนี่คือเขียวแอปเปิลนะครับ green apple นี่คือหยกจักรพรรดิก้อนแรกคือหยกจักรพรรดินะครับ ผิวดำไหม้นะครับ เสียดสีชั้นบรรยากาศของโลกนะครับ แล้วก็ก้อนที่ 2 นี่ green apple นะครับ เขียวแบบหวานๆ ก้อนที่ 3 ก็ green apple แต่ว่าด้านซ้ายของเขาเนี่ย ผิวเขาจะเป็นคลื่นเว้าๆนะครับ เหมือนคลื่นทะเล เหมือนโดนความร้อนแล้วละลายและโดนลมพัดนะครับ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือไม่ว่าจะเป็นหยกนะครับ หรือว่าหินแม่น้ำก็คืออุกกาบาตจากนอกโลกทั้งหมดเลย เพราะว่าหินน่ะแม้แต่โลกของเราก็ลอยอยู่ในอวกาศนะครับ เพียงแต่ว่าโลกของเรามีแรงดึงดูดสูง พอมันไปใกล้กับหินก้อนเล็ก ๆ มันก็ดูดพวกหินก้อนเล็กลงมานะครับ โลกของเรามันก้อนใหญ่ ไปใกล้หินก้อนเล็ก มันก็ดูดหินก้อนเล็กเข้าลงมาบรรยากาศ แล้วก็เสียดสีจนดำไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองแคปภาพ แล้วก็ขยายดูผิวละลายดูเองได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม นี่คือหยกหรืออุกกาบาตหรืออุกกาบาตหยกนะครับ เราจะเรียกอุกกาบาตว่า meteorite M E T E O R I T E meteorite ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ C L A S S I F I C A T I O N นะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม